ค่ะขอกาบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทางช่องนิวพาโชคน้องพารวยนะคะวันนี้พามาตามดึงยอดอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะเข้าเป็นเลขมีดสนกนะคะ4ี5ถ้าใครตัดก็จะได้ทั้งแนวทาง9 4สแล้วก็5 4สีนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ถือว่าแนวทางแม่นพอสมควรเลยนะคะท่านผู้ชมเข้ามา3งมดติดแล้ว นี่นะคะอันนี้เป็นหลักฐานเก่านะคะเป็นโค้งสุดท้ายเลยที่มาพร้อมก,กันกับเลขลับเป็นมีดสนาคนะคะท่านผู้ชมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้ลุงยอดก็รับสายไม่เลยนะคะคนโทรหาเยอะมากเลยนะคะน่าจะมีคนมีโชคมีลาบนะคะเนะาะไปเดี๋ยวเราไปนะฟังแนวทางของลุงยอดกันเลยนะคะท่านผู้ชม เราเป็นยังเราเนาะไม่เป็นไรหรอกครับก็มาเลยอ่ะเดี๋ยวรอพร้อมกันพร้อมับครับผมก็สวัสดีครับยอดนะครับผมสวัสดีครับโอ้ส่เสื้อสวยนะพ่อเนาะวันนั้นวันนั้นที่ผมมาตามเลขลับนี่พ่อใส่เสื้ออีกสีหนึ่งใช่ไหมพ่อครับสีฟ้าเนาะอืมอันนี้เสื้อซื้อมานานอยังพ่อมาเลยแต่มันก็ได้ไฟมันร้อนเลยใส่อืมอันนี้มันใส่แล้วมันสบายนะพ่อถ้าอย่างนี้เบาดีอืมค่ะผมอุ้ย fc อมเมนต์ถูกกันหลายคนอยู่นะเนี่ยพ่อครับอ๋อคนตัวหายเยอะไหมพ่อโอ็โทหายเยอะจนจะเป็นลมนะครตัวโอ้โทนหายเยอะจนจะเป็นลมเร้กินข้าวหรือยังพ่อยังเลยโอ้ตายตายตายเดี๋ยวก็จะที่แจ้ง fc ด้วยครับผมดังมากเลยพ่อครับกี่งวดแล้วนี่พ่อสี่งวดงวดนี่แหละติดกันสี่และห้างวดพ่อสี่สี่งวดมั้งครับตั้งแต่เข้าตั้งแต่เก็ดเก้ามาแล้วก็หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ห้าศูนย์แล้วก็แล้วก็ห้าสี่เก้าสี่สี่ห้างวดนะพ่อเนาะถูกถูกมาติดติดเลยเนี่ยไอตั้งแต่ปีใหม่มาเนาะครับตั้งแต่ปีใหม่ยังไม่หลุดเลยบ่พ่อยังไม่เคยหลุดครับติดต่อเรื่องพอถูกต่อเรื่องครับครับพ่อถึงว่าทีไมันดังเนะพ่อเนาะครับโอ้ยถึงว่าไม่ธรรมดาสงสัยสงสัยนี่นะพ่อดวงมาแล้วครับดวงปีนี้อาจจะดีขึ้นเลยครับนี่ท่านผู้ชมคอมเมนต์กันเข้ามา บอกว่าถูกอ๋ออะถ้าเกิดท่านผู้ชมมีโชคมีลาบนะครับผมอยากจะให้สินน้ําใจหาค่าประกกาลุงยอดก็ติดต่อทางบทรลุงยอดเลยเลยเนาะพ่อเนาะครับถ้าถูกเนาะครับแล้วแล้วให้แจ้งอ่ากับทางช่องด้วยไหมครับแจ้งว่าอะไรพ่อคือว่าอ่าเรื่องเรื่องทิกตอกหรือว่าอ๋อแจ้งแจ้งพ่อแจ้งตลอดครับอาก็เริ่มเลยเนาะครับพ่อเริ่มเลยครับครับก็ขออ่าลุงยอดขอบอกอ่าข่าวกับเอซีทุกท่านนะครับครับผม เรื่องที่ว่าเอ่ตอต่ออะไรเขาเรียกว่าทิกตอกอะไรเอาคุณผูไปโชว์หน้าโปรไฟล์แล้วก็ให้สมัครไลน์เข้ากลุ่มเสี่ยงเงินเสียทองก็อย่าไปเชื่อเขา,ามาดูในช่องนิวพารวยหรือดวงพารวยหรือไอ้ิวงผัดโชคนนิิววแล้วนอาผัดโชคพารวยนี่แหละครับผมก็พูดมาคอยถนัดเท่าไหรคิดเรื่อยน้องพัดโชคหรือว่าเห็นดวงค้าเป็น่วงผะคระับ พิมพ์ฉลักกันก็ไม่เห็นนะคทีนี้ก็ต้องบอกเอซีทุกท่านที่ว่าโทรมาเยอะบางทีพูดกับคนหนึ่งรับสายคนหนึ่งและสายมารออีกสี่ห้าสายก็บางท่านก็ขอโทษด้วยรับไม่ทันก็ไม่ไม่ได้ว่าไม่ไม่รับนะครับรับทุกคนแต่มันมาเยอะก็รับไม่ไม่ทันครับรับไม่ไวก็ให้ไปดูทางช่อง นี่พารวยแบบไหนก็เวทนั่นเลยครับเอาอย่างนี้นะพ่อเนาะครับถ้าอยากได้แนวทางของลุงยอดครับให้ด os> ูทางช่องครับนะครับรายละเอียดทั้งหมดอยู่ในช่องหมดแล้วครับรายละเอียดทุกอย่างอยู่ในช่องนี่พารวยหมดครับทุกวันนี้ก็แทบจะเป็นลมนาะกินน้ำด้วยคุยด้วยครับก็คือคุณพ่อให้ช่องไปยังไงก็อย่างงั้นแหละก็อย่างนั้นก็คือมันไม่ได้มีพิเศษอะไรนะพ่อเนาะเมื่องงียบที่แล้วผมให้อะไรให้ เลขคำนวณไปให้ดูว่าเลขคำนวณหรือเลขทำพิธีอะไรก็ทำไม่เข้าพิธีก็เข้าเลขคำนวณแต่งวดนี้เข้าทั้งพิธีและทั้งคำนวณครับคำนวณเข้าตัวไหนพ่อคำนวณก็ผมให้ออล่างตอกเกตเก้าสี่ตัวกันแต่ให้ซื้อบนล่างก็ขเข้าครับครับผ,ผมเข้าบนน่อเนาะครับเข้าบนอืแล้วก็อันวันสุดท้ายเลยที่มาตามเลขเลขกลับน่อเนาะแต่ว่าเลขลับก็หลุดไป ก็เลยมาเข้าอันเลขมีสนาเขียวไมพ่พ่อแต่วดนี้ยังไงก็ต้องแฝงมีดพนาให้เห็นนี่เออทำไมมันขังจังลยพอ่อยังไงนะครับที่มันแข็งนะพ<อ>่อก็ก็แฝงผมก็บอกอยู่ว่าถ้าเอซีสันไดไปจัดทือก็ถูกต้องสามั้งสองตัวสามตัวนะก็ทั้งทั้งบนทั้งล่างเลยครับพ่อก็มันเดินไปว่าเดินเลขสี่แล้วก็เลขห้าเดินหนักเลยแล้วก็เลขเก้ามีสามตัวแค่นี้เองก็เลยมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะก็เลยมาทั้งบนทั้งล่างครับ สมมติถ้าถ้าตัดซื้อนี้ก็จะได้ทั้งห้าสี่เก้าสี่ก็จะถูกถูกทั้งบนทั้งล่างในเลขสามตัวืม่นจังเลยนะพ่อเนาะแล้วก็คํานวณก็ได้เก้าสี่ล่างแต่ให้ซื้อบนกันอืกันล่างกันบนก็มาจริงแต่เรามาไม่ต้องกลับเลยเก้าสี่ตรงตรงมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะพ่อเนาะเก้าสี่ตรงตรงเลยครัก็ถือว่าซื้อก็ได้ค่ะเดี๋ยวเขาตัดไปลงนะคะบอกว่าหยิบจับเอหยิบจเป็นแนวทางให้เออดี๋ยวมันสตาร์ไปลงหยีพวกต่อจงฟอม เขาเอาไปทําไงก็เป็นเพจปลอมเพจปลอมก็อย่าไปเชื่อเขาอ,อย่าไปนี่บอกไปเลยรู้ว่าอ่าไปว่าว่าครับเลยบอกว่า่ามาหลอกลวงอ,อีกเลยจะมาหลอกลวงครับนี่ <c oughs> เป็นอย่างนี้นะพ่อแอดมินบอกว่าระวังมิจฉาชีพรู้ไหมติกต่อทางไหนพ่อมันดูดไปตรงที่พ่อคุณร้านระวังมิจฉาชีพเอาไปลงว่าระวังมิจฉาชีพ ก็นั่นเลยเขาก็คือเขาทําเหมือนเขาเป็นช่องจริงอะพ่อครับเขาทําเป็นเขาก็ทําอะไรที่ว่าคนเชื่อเขาเหมือนเขาตัดคลิปออกไปยังยังมีคนเชื่อติ๊กตอกอยู่ไม่พอทุกวันนี้ก็บางคนก็ไม่เชื่อหรอกบางคนไม่เคยเห็นก็อาจจะเชื่อผมอันนี้ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันแต่บางคนเขาบอกว่าเจอแล้วแต่เขาก็ยังว่าเนาะครับเขาก็บอกว่าเ๋ยวนี้ไม่เชื่อแล้วอือเขาต้องเตือนใัยเรื่อยๆาเขาต้องเตือนใรเรื่อยๆบางคนบางท่านเขา เขาไม่รู้จริงๆนะคะเราต้องเตือนภัยกันไว้ด้วยเพราะว่ามิจฉาชีพมนันได้หลแบบใหม่คาผมก็คือมันเป็นเขาเป็นมิจฉาชีพก็คือเขาทําเกี่ยวกับเรื่องผิดกฎหมายนะครับแต่ว่าทาั้งลุงยอดนี่ก็คือแบ่งฟันฟรีเนาะพอนะครับในฟันฟรีไม่คิดค่าตอบแทนแม่แต่สลึงเดียวเลยแต่เอ็ซีจะ,จะ,ะให้ความตทาเห็นใจใสงสารครับหรือว่าท่านผู้ชมนี่มีโชคมีลาบอยากจะให้ค่า สมุดปากกาอะไรอย่างนี้เนาะพ่อเนาะแล้วแต่บุญสขาพันกันเนาะพ่อนั่นแหละไม่มีไม่มีการมาหลอกให้เสียค่าสมัครสี่ห้าร้อยหรือพันหนึ่งอะไรไม่มีครับแม้แต่ซือึ่งเดียวก็ไม่เคยคิดไม่เอาเลยครับพ่อครับให้ด้วยความเจ็มใจสําหรับคนที่รักในแนวทางนี้ครับคพ่อืก็คือบางคนก็คอมเมนต์เขาว่าเสียดายเล่นแต่สามตัวไม่ได้ตัดงวดก่อนมันก็ถูกศูนย์ห้ามันต้องตัดเล่นทำไมงวดนี้ถึงไม่ตัด ก็ไม่รู้ผมก็บอกเขาอยู่ว่าไอ้ตอนงวดอนก็ได้050ระตัดซื้อบนล่างเลยบางคนก็ซื้อแต่บนไม่ซื้อล่างออัก็มีบทเรียนมาแล้วแต่ครั้งนี้ก็เจอบทเรียนอีกครั้งที่สองอีกค่ะพ่อก,ก็เคยบุญ,ญยังไม่ถึงอเปานะพ่อนะเนาะแสดงว่าดวงวัสนาเขายังไม่ไม่ทัดถึงค่ะพ่อไม่เป็นไรก็ให้กําลังใจสู้กันต่อนะพ่อเนาะแล้วงวดหน้ายังมีรออีกยังไงก็ต้องมาให้เห็นอีกก็ได้ค่ะพ่ออืม ก็มันมันถูกมาแอดมินเชื่อนะครับเพราะว่าดวงคุณพ่อกําลังขึ้นเนี่ยเชื่อว่ามันจะถูกจะถูกไปเรื่อยๆพ่อก็แต่ก่อนยังไม่ได้ออก YouTube อะไรนะสมัยแต่ก่อนเนี่ยคถูกสามตัวสองตัวแต่เรื่งถูกไปสองตัวนะแต่ก่อนถูกสามตัวสองตัว,ตว,ตวที่การห้างงดก็มีครับอืมค่ะพ่อไม่ใช่แค่ตอนอยังไม่ออก y YouTube นะพ่อตอนออก YouTube ก็ถูกงวดนั้นครับนั่นแหละสามตัวสองงวดใช่ไหมพ่อถ้าจำไม่ผิดครับสามตัวมันถูกมาสองงวดครับ จำได้อยู่เพราะแอดมินมาถ่ายคุณพ่อแรกๆนี่โว้ดังมากเลยนะพ่อเนาะอืมก็อยากจะย้ำให้เอซทุกท่านก็ไปดูในช่องยูทูปนี่พารวยดีกว่าครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็อ่ารับไม่ไหวกับสายเยอะครับครับพ่อบางครั้งจะเป็นลมอ่ะครับพ่อเอาเอาถ้าเกิดว่าอยากได้แนวทางอยากได้ตัวเลขให้ดูในช่องนะพ่อเนาะครับให้ดูในช่องเลยครับอืมอืมครับผม ท่านผู้ชมก็คอมเมนต์กันมาเยอะบอกว่าไปคอมเมนต์ก็คือว่าส่วนใหญ่ก็เยอะมากที่เข้าใจว่าไอ้ติ๊กตอกมันเป็นติ๊กตอกปลอมต่อต่อเป็น t ิ๊กต็อกปลอมนี้นะพ่อเนาะครับครับก็คือว่ายังเข้าใจครับพ่อทีนี้เกี่ยวกับมีสนาคเนี่ยงวดนี้เราต้องทําแน่นอนครับทําแน่นอนฮะแต่ให้เอสซีกดไลค์กดแชร์รอไปก่อนครับอืมครับผม ทำแน่นอนแล้วเราต้องระบุด้วยไหมพ่อว่าเราต้องทําวันพระไหมหรือว่ายังไงพ่อผมก็คิดอย่างนั้นเลยค่อยดูก่อนเดี๋ยวดูว่าวันพระวันไหนก็จะบอกให้ทักท่องคุณนิวมาหาอีกรอบหนึ่งอืมครับครับพ่อแต่ว่าที่ว่าเราทําเมื่อกี้มันมันวันอะไรพ่อไม่รู้วันอะไรพระคุม่ได้มันธรรมดาเนาะธรรมดาครับวันที่วันที่ยี่สิบเจ็ดหรือเปล่าครับถ้ามาหลังจากไปหาแม่ดาบอกครับถ้ามาหลังจากแม่ดาแสดงว่าวันนั้นเป็นวันพระ แต่เป็นวันพระก็ได้มันวันพหรือวันโกนหรือเปล่าวันนั้วันพระวันพระเออวันันครับถ้าเป็นวันพระเลดีที่สุดมาวันพระเป็นยี่อะไรครับวันนั้นเรามาวันพระที่เรามาตามเลขลับของคุณพ่อโค้งสุดท้ายครับวันที่ยี่สิบเจ็ดหรือเปล่าพ่อถ้าจำไม่ผิดเนาะยี่สิบเจ็ดครับอืมครับผมก็ไม่ได้ดูวันที่ด้วยว่าเป็นวันอะไรก็ทําไปเลยครับผมจะว่าแม่นนะพ่อน้องครับเป็นกับวันพระพอดีเออแล้วก็แม่นด้วยครับถูกทั้งถูกทั้งเลข คำนวณแล้วก็ถูกทั้งเลขอันมีประหนังนะพ่อเนาะเดินสามตัวนี้เดินเดินแป้งจนจนผมว่าสี่อสองรอบก็ยังเดินอยู่เหมือนเดิมอืมครับพ่ออัปปะกาที่เลขหนึ่งเลขสองเลขสามก็ไม่เดินครับพ่อเลขที่เลขห้าก็เดินพอมาที่เลขหกเลขเจ็ดเลขแปดไม่เดินครับมาเดินเลขเก้าเลขศูนย์ก็ไม่เดินครับจนผมว่าตัดสินใจเอาสามตัวนี้แหละอืมครับ ก็คือพิธีนี้มีคนทําเป็นไม่พอหรือว่ามีแค่พ่อทําเป็นคนเดียวก็ไม่มีคนทำอกครับมีแต่ผมคนเดียวในบ้านนี้ที่อื่นตัวเหมือนกันเขาไม่ทำเขาบอกว่าเราะว่าทาบาบา้บาบา,บาอะไรอย่างเงี้ยบางคนไม่เขาก็เขาก็ว่างั้นแหละครับผมอคตรก,กหัวอระโรบอกคตว่าทําอะไรตาบกกบเขาว่าโอวหกเขาไม่ใช่ครับแล้วนั่งเอามือใส่บนหัวเข่านี่ไม่ใช่ว่า ยกตัวแล้วมันจะไปนะต้องนั่งแล้วยกทำตัวทำมือนิ่งๆครับแล้วยาให้มันโยกแล้วก่อนที่จะหยุดนี่ผมเอามือรองทุกครั้งครับไม่ให้มันกระดุกกรดิกโยกหายอืมแต่ว่าถ้าทำบ้าบอลแล้วมันถูกมันก็โอเคนะพ่อครับแต่คนไม่รู้เขาก็ว่างั้นแหละบางคนก็ว่าไม่เชื่อทำนี้ใครก็ทำได้กระดิกมือดเดียวก่นโยกไปแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นครับครับพ่อไอ้ไอ้ที่มันเดินธรรมชาตินี่ก็ไปอย่างหนึ่งนะครับไอ้โยกก็ไปอย่างหนึ่งครับ ถ้าไม่เชื่อมันจะแม่นอะไรขนาดนั้นนะพ่อเนาะครับก็ก็าก็ทาให้เห็นกันรู้กันทั่วไปครับพอวันนั้นก็เห็นกันว่ามันเดินจริงครับเดี๋ยวมันก็คืออันมีสนากที่คุณพ่อได้ร่ำเรียนมาเนี่ยคุณพ่อเรียนมาอีกทีนะพ่อเนาะครับอืมก็คือเรียนมาไม่ใช่ว่าอยู่ดีอยู่ดีจะมาทําอย่างนี้นะพ่อเนาะครับไม่ใช่ว่าพองเล่นคายคองนะครับของจริงของจริงนะพ่อเนาะครับก็ทําถูกมาสองรอบแล้วอืมถูกมาสองรอบเลยว่า ที่แม่นที่สุดครั้งแรกและครั้งนี้ก็แม่นที่สุดเหมือนกันอืมครับแม่นมากค่ะว่ะเออแสดงว,ว่าท่านผู้ชมโอ้ยคนดูเยอะอยู่พ่อเพราะว่าค่อนข้างที่จะดังแล้วพอนะครับครับแล้วทีนี้นี่ที่มาวันนี้เนี่ยแอดมินอยากจะถามว่าเราจะมาปรึกษากันว่าเราจะทํามันไหนดีพ่อก็คอยดูวันพระวันไหนเอถอึงวันพระเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีครับอืมครับเดี๋ยวคอยทำวันพะแจะว่าทําตนกลางบันก็ได้นะพอนะมีดมนาักเนี่ย ครับทำกลางวันให้ขาเอสทีเห็นทุกคนเลยครับดีครับครับผมถ้าทำเงียบๆคนเดียวเขาจะไม่เชื่อครับครับพ่อทำให้เขาเห็นนี่แหละอืเพื่อว่าให้เขาเห็นกับตาว่าเออทำจริงวันพระวันที่หกพ่อเอสทีคอมเมนต์มาวันพระวันที่หกเนาะครับเออวันที่หกก็ได้ครับไม่ยากครับครับพ่อก็คืออันมีสนาคนี่วันที่หกแต่ว่าสูตรคำนวณเนี่ยเดี๋ยว สองวันพวกนี้เลยได้ไหมครับพ่อได้วันนี้ก็ได้ครับเอาไปเอาไปออกเลยก็ได้อมครับเดี๋ยววันนี้มาแสดงความดีใจกับพ่อเนาะแล้วก็เพื่อเอ็นท่านผู้ชมนี่อยากจะให้สินน้าใจก็ติดต่อคุณพ่อได้เลยนะพ่อเนาะครับครับแต่วันนี้ก็จะให้เหมือนกันเลยตองวดประมาณตองหางอะไรเอาไปก่อนอืมขาขาพ่อจะปล่อยสองตัวให้ก่อนก็ได้หรือว่าซาบตัวเอาสองตัวของก็ได้พ่อฮะเอาสองตัวก่อนก็ได้ครับครับครับยังงั้นก็ได้พตองวดเลยพ่อ ต้องงวดดกงนั้เอาเซตแล้วครับเป็นน้ำจิ้มก่อนก็ได้พ่อเป็น้ำจิ้มก่อนก็ได้เนาะจกหางหนึ่งเออจกหางหนึ่งพ่อครับเอาเอาอย่างนั้นก็ได้เนาะจกหางหนึ่งพ่อจกหางหนึ่งเดี๋ยวจะจัดมาเลยอืมครับผมต้องงวดไม่รอช้าเลยเนาะพ่อครับออกเซตพุงก็คอนโบนได้แล้วเอ้าครับเดี๋ยวเอาเม็ดเดียวไปก่อนพ่อวันนี้มาแสดงความดีใจให้นี่มาแสดงความดีใจนะครับผมให้เนาะ ไม่ค่อยช่วยเรอกนี่าเยอ้ี่ยอกาเก็คือว่าถ้าเกิดว่าอันคุณพ่อนีได้สินน้ําใจมาคุณพ่อก็จะมาเอาไว้ใช้จับใจใช้สอยในครอบครัวนี้จะไม่พ่อครับถ้าถ้าได้สินน้ําใจเยอะก็จะว่าจะซื้อสารสปูมัเล็กๆมาสักทุดนะอือครับผม ซื้อสารปะภูมิอ๋อจะซื้อสารปะภูมิมาตั้งให้เจ้าที่ใช่ไหมพ่อครับอ๋ออ๋อบนไว้อยู่ครับอ๋อนะครับผมจะซื้อสารปะภูมิมาตั้งให้เจ้าที่เขามันเพราะว่าบ้านหลังนี้แต่ก่อนมันเคยมีสารปะภูมิไงอ๋อแล้วตอนนี้มีสารไหมแม่ยังไม่มีเลยพังแล้วยังยังไม่ทำบ้านหลังใหม่ก็ซื้อบ้านทำให้ระพังหมดเลยเกมไม่ได้สักทีน่ะอ๋อถึงว่าทำไมเพื่อนมาเข้าฝันยายแก่ๆเนาะพ่อเนาะครับ เออเอาเอาเม็ดเดียวก่อนนะพ่อตอกง้วนให้กับท่านผู้ชมไปก่อนครับเอาเอาแค่ตัวครับผมเอาตัวเม็ดเดียวก่อนพ่อตอกง้วนให้กับท่านผู้ชมเม็ดเดียวก่อนเอาในก็ได้เอาเอาตัวนี้เลยครับผมเอาเม็ดเดียวก่อนเออครับให้ไปเป็นเป็นน้ำจิ้มไปก่อนนะพ่อเนาะครับอ๋อก็คือเสียดายอ๋อครับผม ก็ส่วนใหญ่ท่านผู้ชมก็มีถูกบ้างผิดบ้างไปธรรมดาแล้วเนาะพ่อเนาะมันก็ธรรมดาครับ,รบก็ฟังมองไม่เห็นเนาะทำมันมากก็ถือว่าดวงเราครับแล้วก็คุณพ่อนี่ยังไม่ทันที่มีสารประภูมิจะไม่พอครับใช่ครับยังไม่มีมทำไมล่ะพ่อสารประภูมิหายไปไหนครับคืออ่าตอนแรกนี่ทมดินแล้วก็คลือไปแล้วก็รถอะไรมันชนก็พังหมดเลยออทมดินส้่งสต้างบ้านไหมก็เลยยัง ไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรก็ยุบไปก่อนก็คือหลังจากที่อันทําการสร้างบ้านหลังนี้นะอันสารภูมันเก่ามันพังไปเลยใช่ไหมพอ่อครับพังแล้วครับพังหมดเลยอ๋อก็เลยยังไม่มีสารครับอ๋อถึงว่าทําไมอันมียายแก่ๆนี้มาเข้าฝันตลอดนะอเนาะพ่อนะครับอ๋อเข้ามาเข้าปันโปรดครับทำไมละครพอมอยูบบ้านเก่าเนี่ยกาคืนวันพระนี่จะเดินเหมือนคนเดินบนบ้านเลยคนเดินบนบ้านเลยครับเดินทึบๆ เปิดไฟสว่างหมดเลยถ้าไม่เห็นคนเห็นคนเดินมันยังเราเดินอยู่เลยครับครับพ่อเปิดประตูปิดประตูได้ยินหมดแต่ว่านั่งดูประตูยังเหมือนเดิมครับโอ้ก็ขนาดว่าตื่นเช้ามานี่วันเลขโอกนี่ยไม่รู้กระดาษอะไรเอามาเรียงกันกับกระได้ให้ดูเลยครับพ่อเป็นเลขสามตัวเสื้อถูกอีกรอ๋อโอ้ผมยอมรับนะต่กนอืมครับครับพ่อารเราคนจนไม่มีอะไรก็ไม่รู้เลยครับพ่อก็เลย เขาก็มาช่วยทุกอย่างครับอืมเขาก็เลยมาช่วยมาบอกตลอดนพอเนาะครับพี่พฟนอกา่าห้าสีตรงตรงฮะฮะผ่านเม<ะ>ื่อคืนได้ห้าสีตรงตรงใช่ครับฝันละฝันดีหรือเปล่าอืมน่าจะเป็นเจ้าที่แก็คือหลักๆนี่คุณพ่อนีนอยากจะสร้างฝานประภูมิให้กับเจ้าที่เจ้าทางนพเนาะครับอืมก็คงถึงเวลาแหละที่ว่าต้องสร้างให้ท่านครับมผม วันนี้ก็ต่องวดม็ดเดียวแปดสามแพ่อเนาะครับเป็นน้ำจิ้มครับเป็นน้ำจิ้มไปก่อนแปดสามเนยยังไงก็เราเอาวันที่หกที่ว่าวันพระเนี่ยจะทำพิธีแปลงมีดผ่าหมากแล้วก็เอาสูตรไปด้วยพร้อมเลยครับครับพ่อมันเป็นมีดสะนากหรือว่ามีดผ่าหมากเขาเรียกว่าอะไรพ่อเขาเขาทักคอมเมนต์ชาวบ้านเขาก็เรียกว่าปนากมีดปีดปนากครับอืมค่ะผมก็มีแต่คนไม่เคยเห็นเนาะเพราะว่ามันแปลกตาดี ครับแต่ว่างวดที่แล้วก็คนอาจจะเห็นหลายหลายคนแล้วครับแต่งวดนี้ก็จะแปให้ดูอีกรอบหนึ่งว่าอาจจะเห็นอีกหลายคนหรืหละครับครับผมแปดสามนี่เอาไว้กันไว้ทั้งบนทั้งล่างเนาต่องวดวันนี้พอเนาะครับก็กันไว้บนล่างเลยครับครับครับพอแปดสามกันไว้บนล่างนะครับท่านผู้ชมก็นะครับยังไงก็ฝากกดรอกดติดตามมาไว้สําหรับแนวทางของลุงยอดพรุ่งนี้ใช่ไหมคะพี่นดียวพรุ่งนี้มาเอาชุดเต็มเรว พรุ่งนี้มาอีกไหมเออพรุ่งนี้อาจจะได้มาอีกนะคตัวบอลมาเลือนมเออใช่เพราะว่าอีกอีกนานอยู่นะก่าจะวันที่หกนะพ่อเนาะวันวันที่หกเนี่ยเราจะมาเอามีดปนาคนะครับเดี๋ยวรอให้พ่อทบทวนสูตรคำนวณก่อนเดี๋ยวเราคอยมาเอาสูตรคำนวณนะพ่อเนาะเดี๋ยวยังไงเราคอยปรึกษากันอีกทีครับนะครับแต่ว่าหน้าในนอนแนวทางของลุงยอดนะครับผมได้ในนอนนะครับผมได้ในนอนคอยรอดูทางช่องนิ้วพารวยครับผมพ่อคุณพ่อคุณพ่อไม่ทิ้งนะพ่อเนาะ ครับน้องพารวยดวงพาโชคครับครับผมนิ้วพาโชค์ครับพ่อดวงพารวยดวงพารวยนิ้วพาโชคค่ะดวงพารวยนิ้วพาโชว์โคตรโคตรไปบ่เห็นจักช่องน้องพารวยอืมนะครับแต่ว่าขออย่างเดียวท่านผู้ชมไม่หยัดทิ้งลุงยอด ใช่ไหมพ่อเนาะอยู่อย่าอย่าทิ้งลุงยอดเนาะก็คืออยู่ไปด้วยกันครับเอสซีจะทิ้งเอ่อลุงยอดก็พอครัลุงยอดมาทิ้งเอสซีแน่นอนจะให้แล้วก็อย่าทิ้งยูทูบด้วยนะคะอย่าทิ้งด้วยแล้วก็เอสซีจะทิ้งช่องนิวพาด้วยด้วยครับยังไงก็คนไลค์กดแชร์รอครับผมครับก็อยากจะดูก็ดูที่ช่องบ้างคือคือว่าโทรมาหาผมก็รับไม่ไหวแล้วตัวเนี่ยอืมครับมันมันก็เหนื่อยนะพ่อเนาะรับสายเหนื่อยเหมือนกันแล้วก็อย่างนึงก็ เลขผมให้ทางช่องและเลขผมที่ให้ส่วนตัวก็เหมือนกันหมดอืไม่มีเปลี่ยนแปลงครัแต่ก็ไม่มียกเลิกไม่มีการว่าจะให้แล้วก็ให้เลยจนวันหกพับพิษก็ทิ้งกระทูก็เอาก็คือว่าที่ให้ลงมาในช่องถึงจะโทรมาถามก็ได้ตัวเดียวกันกับที่ดูในช่องนะครับผมทางที่ดีก็คือดูในช่องดีกว่านะพ่อเนาะดูในช่องดีกว่า ครับพอเหมือนกันบางคนกระจายร้อนอยากกะถทมอยากกะนี่ท่านผู้ชมบอกว่าต้งรู้ว่าช่องเดียวกันมีพราโชก็มีพ้าด้วยนะพี่เดีว้องรู้ว่าช่องเดียวกันถึงึงใจร้อนได้ก็ยังไม่ออกง่ายครับยังไม่ได้อยู่ดียังไม่ได้อยู่ดีครับผมก็ต้องรอวันที่สิบหกเหมือนเดิมครับครับพ่อเลขก็ยังไม่ออกอยู่ดีนะพ่อเนาะเลขก็ยังไม่ออกได้ไปก็เขานอนละมือฝันรอกหลายวัน ถ้าทูกก็ดีทาไม่ทูกก็อันนี้ก็แล้วจะดวงวัดาสนาเนาะก็แค่แนวทางคพ่ตัวเลข<อ>ไม่มีใครรู้หรอกว่ามันจะมาตัวไหนทุกคนออน้องนิวอย่าทิ้งลุงยอดนะไม่ทิ้งครับผมอยู่นอก,ก็ตามกันไปแนวทางถึงลุงยอดจะหลุดหรือว่าจะเลขไม่ถูกแอดมินก็ตามตลอดนะครับเพราะว่าลุงยอดนี่เป็นอาจารย์ของช่องท่านหนึ่งเลยที่ว่ามีเชื่อเสียงค่อนข้างที่จะเยอะเนาะพอนะ่อเนาะออกใหม่ๆนี่โอโ้โหดังระเบิดเนาะพ่อเนาะ ครับผมนะยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามแนวทางของลุงยอดเดี๋ยวยังไงถ้าไม่เป็นวันพวกนี้ก็จะเป็นวันมะรืนจะมาตามแนวทางคำนวณของลุงยอดนะพ่อนะเดี๋ยวให้คุณพ่อในคำนวณทบทวนก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวใครนะครับผมก็ฝากกดรอไว้นั่นแหละก็คือยังไม่แน่ใจว่าจะมาวันไหนนะพ่อนะเดี๋ยวยังไงเอ็มมินจะติดตามโทรหาคุณพ่ออีกทีนะครับผมครับขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของลุงยอดให้เป็นแนวทางไว้ก่อนเลย83เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะฝากตามพรุ่งนี้แล้วไม่ก็มาลืนนะคะจะเป็นชุดเต็มสูตรคำนวณลุงยอดนะคะก็แอดมินขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ